ลูกศิษย์ที่นี่ทุกคนนะครับ เรียนแล้วต้องลงมือทำของจริงนะครับ ถ้าเรียนแล้วทำไม่ได้นะครับ เอาเงินคืนไปเลยครับ เป็นไงยากไหมไปหลอกยัง
ก็ ยากอยู่แล้วเนี่ย
กี่นาทีเนี่ยเดี๋ยว
ประมาณ เป็น10 นาทีแหละ
เปิดประตูสิ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู โอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนถามกันนะครับเรียนมากี่วันละ
วันที่2ครับ
วันที่2ใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงบ้างเรียนทำแจตอนแรกคิดว่ายากไหม
ตอนแรกก็คิดว่ายากแต่พอมาเรียนแล้ว ก็ได้อยู่ก็อาจารย์
ไม่ยากเนาะ
ครับไม่ยาก
นี่มาจากไหนเนี่ยนคร
นครครับ
อำเภอ
จังหวัดครับ
ชะอวดทำไมต้องชื่อชะอวดอ่ะ มันมีอะไรที่
ไม่แน่ใจเมื่อก่อนน่าจะเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกอวดอวดนะครับอาจารย์มันเยอะอวดก็
รู้จักอำเภอตากใบไหม
รู้จัก
รู้ไหมทำไมชื่อตากใบ
สงสัยว่าตากยาเยอะ
ไม่ใช่ฉะนั้นเขาตากเรือใบกันเยอะ รู้จัก
<laughs> เอาวางระเบิด
อันนี้ไหมรู้จักอันนี้ไหมสัตหีบไหม
รู้จักครับ
รู้ไหมทำไมชื่อสัตหีบ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่ามีหีบ7ใบ
ใช่ไหมสัตตะนี่คือเจ็ดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ถูกต้องสัตตะคือ 7รู้จักนี่ไหม
อ๋อครับ
มายอไหมมายอ เขาชอบกินลูกยอกัน
ใช่ไหม
เขาอาจจะมีคนมายอกันยอยออะไรเกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยว
ชมใช่ไหม เกี่ยวไหม
<laughs> มาชมไงมาชมไง
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกับ
สรุปแล้วชะอวดนี่คือต้นไม้ชนิดหนึ่ง
ครับผมมันจะเป็นตัววันอาจารย์แล้วก็มาใช้มัดมันจะเหนียวแข็ง
เป็นทวน เราเรียนจริงจัง
เรียนเปิดร้านเลยครับ
ใช่ถูกต้องเยี่ยมมากแต่เราเหมือนกับเล่นๆแต่ว่าเราสนุกสนานมาก
ใช่ครับ
โอเค
ก็สนุกด้วยก็ได้ตังค์ด้วย
เครียดไหมเครียดไหม
ไม่เครียดครับ
ไม่เครียดนะไม่เครียดแต่ตอนแรกคิดว่ายากแต่ตอนนี้ไม่ยากนะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราเคลียร์กลับดูนะ
ครับ
มาก
สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูวิธีเปิดประตูเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าผมเรียนมาแค่2 วันเราจะมาดูกันครับว่าเราจะใช้เวลาสักกี่นาทีเนาะ
โอเคได้เลยลองดู
คงจะไม่เกิน2 ชั่วโมง
ได้ครับสวัสดีครับ
<laughs> นะครับ
ลองดู
ออกแล้วครับ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดประตูนะแป๊บนึงนะไม่ต้อง เป็นไงบ้างยากไหมผ่านไปประมาณ1 นาทีนะ
ก็ ครับ ก็ ไม่ยากครับไม่ยากถ้าเกิดว่าเราจับใจความมันติดนะครับ
ทุกอย่างมีเคล็ดลับใช่ไหมเคล็ดลับนี่คิดว่าเรียนนานไหม
ครับผมแต่เรา ไม่ต้องนานครับไม่ต้องนาน
เพราะทุกอย่างคือเคล็ดลับเนอะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราทำไม่ได้เพราะเราไม่มีเคล็ดลับใช่ไหม
ใช่ครับ
พอผมบอกเคล็ดลับไปเราทำได้ทันทีเลย
ครับผม
เยี่ยมมากรู้สึกภูมิใจนะ
ครับผม
โอเคเปิดประตูสิเปิดเลย ประตู ปิดประตูปิดประตู ปิดประตู โอเค
ทีนี้วิธีเคลียร์ออก
ที่เคลียร์กลับเคลียร์กลับเคลียร์กลับ
กับวิธีเคลียร์กลับนะครับ
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์กลับด้วย
นะครับ
สัมภาษณ์กันหน่อยนิดนึง
ครับ
คิดยังไงถึงได้มา นั่งกันได้ <laughs> คิดยังไงถึงได้เรียนทำกุญแจครับถึงได้เลือกอาชีพทำกุญแจ
ก็จริงๆก็ ตอนแรกก็ ไม่ได้ คิดอะไรมากอาจารย์ก็ตอนก็กล่าวว่าหาวิชาแต่ตัวเนาะทีเนี้ยก็ เศรษฐกิจมันไม่ดีด้วยแล้วก็ ชอบด้วยทางนี้ด้วย
คิดเรื่องเรียนทำกุญแจมากี่วันละ
เป็นเดือนอาจารย์
เป็นเดือนละ
พอผมปรึกษาอาจารย์ก็เป็นเนาะเป็นเดือนแล้วมั้ง
อ้าวเหรอ ไม่รู้แล้วเราโทรหาปุ๊บเราก็เรียนเลยเหรอหรือว่า
ที่ผม ไม่ผมตัดสินหาตังค์อยู่ตั้งหลายวัน
แล้วตอนนั้นเมียครอบครัวโอเคไหม
ก็โอเคครับก็
ไม่ขัด
ไม่ขัดไม่เลยครับ ก็เมียไปจำนำสร้อยให้เมื่อวาน
พูดแล้วเศร้า
<laughs>
นี่ออกเสือนี่ <laughs> แล้วเรา
จริงๆครับจริง
แล้วคือมีข้อดีการทำกุญแจนี่คือข้อดีคืออะไรที่เราคิดไว้
ๆผมว่ามัน หารายได้ได้อะ อะไร
มันเป็นงานอาชีพที่ไม่ต้องมีพนักงานใช่ไหม
เออไม่ต้องจ้างใครด้วยเราทำตัวคนเดียวได้
ทำคนเดียวได้
แล้วก็เราก็ ลงทุนก็ไม่ค่อยเยอะไม่เยอะ ร้านก็ไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารและแค่ข้อดีที่สำคัญที่สุดผมว่ามันมีวิชาติดตัวเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
ครับ
มีคนบอกว่าถ้ามีวิชาเหมือนมี10 ล้ออยู่10 คัน
ใช่ใช่ใช่ครับพอ
<laughs> ว่าไง คือหากินได้ตลอดนะ
ครับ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 
แล้วเรา มีอะไรจะแนะนำถึงคนที่รู้สึกว่ากำลังจะตกงานหรือกำลังต้องการหารายได้เสริมไหม
ก็ อยากจะ ชวนเนาะอาจารย์เนาะ ลองมาดูครับลองมาดูเผื่อ พอบางคน ตอนที่จะเข้ามาก็กลัวว่าจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีจุดนี้แหละอาจารย์ที่ไม่กล้าตัดสินใจ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า เจออาจารย์หรือว่าเจอเพื่อนๆที่เขาแนะนำเราได้ก็ผมคิดว่าทุกคนทำได้ครับ
เราไม่เคยเป็นช่างกุญแจมาก่อนเนอะ
ไม่เคยครับไม่เคย
อ่ะขอบคุณมากที่แชร์ประสบการณ์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 